สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับที่จะติดตั้งกับรถ Nissan Teana นะครับ J สามสิบสอง นะครับซึ่งเดิมเนี่ยเขามีจอมาอยู่แล้วนะนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นอ่า ดี วี ดี อยู่ฝั่งซ้ายนะครับมีกล้องมองหลังมามี control พวงมาลัยนะครับ มาเรียบร้อยแล้วก็ระบบเดิมเนี่ยใช้งานได้นะครับคุณลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับแบบตรงรุ่นนะ คุณลูกค้าเลือกเป็นของแบรนด์ดีคานะครับรุ่นแรมสาม ROM สามสิบสอง ซี พี ยู แปด core รุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะครับตัวนี้ความคมชัด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะตัวนี้แล้วก็สามารถอัปเดตระบบออนไลน์ได้นะครับตัวนี้รุ่น โอ อี เอ็ม นะครับ เอ หนึ่งศูนย์เจ็ด Small นะครับพร้อม หน้ากากตรงรุ่นนี่นะครับหน้ากากที่ support กับจอ สิบ นิ้ว แล้วก็ support กับช่องลมแอร์ แผงปุ่มปรับต่างๆนะครับจะย้ายของเดิมนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะเราก็จะย้ายนะครับ อุปกรณ์เดิมมาใส่หน้ากากชิ้นใหม่ นะครับ แล้วก็ชุดปลั๊กนะครับเราใช้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับที่จะติดตั้งโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับพร้อมกล่อง แคนบัส นะครับที่จะ support ระบบเดิมรถแบบลงตัวมากนะครับเรามาติดตามขั้นตอนนะครับในการถอดรื้อหน้ากากนะครับแล้วก็ติดตั้งเสร็จเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ